ดีค่ะ พบกับติ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๊กพามาชมที่ดินที่บางลูกเสือองครักษ์นครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ เราแบ่งออกเป็นแปลงละ 1 ไร่และ 2 ไร่นะคะแปลงแรกนะคะ มีเนื้อที่ 2 ไร่จะติดถนน 2 เลนนะคะที่ตรงนี้เราแบ่งทั้งหมด 8 ไร่ แล้วก็หน้าแปลงที่ดินนะคะ เราก็จะทำเป็นถนนหินคลุกให้กว้าง 8 เมตรนะคะ ลูกค้าแปลงที่ 2 ถึงแปลงที่ 7 นะคะ ลูกค้าก็คือมีเนื้อที่ 1 ไร่เนาะถ้าต้องการ 2 ไร่ก็จะเป็นแปลงสุดท้ายนะคะ และแปลงสุดท้ายนะคะก็จะติดกับคลองฉนวนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านทำเป็นโคกหนองนานะคะแล้วก็ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นนาข้าวนะคะค่ะเห็นไหมนะคะ โคกหนองนากับนาข้าวเนาะก็คือทุกแปลงจะหันหน้าเข้านาข้าวแปลงนี้หมดนะคะ ที่ดินของเราอยู่ฝั่งขวามือนะคะค่ะ ที่ดินของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น 8 แปลงนะคะ มีเนื้อที่ 1 ไร่และ 2 ไร่เราขายราคาเริ่มต้นที่ไร่ละ 690,000 บาทนะคะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้ามาจากแยกองครักษ์นะคะ ก็จะประมาณ 13 กิโลนะคะ ที่ดินจะห่างจากโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดเพียงแค่ 13 กิโลนะคะจุดสังเกตนะคะ ถ้าขับรถมาถึงแยกที่จะไปพุทธมณฑาน้ำดีดินดีนะคะ จะห่างจากจุดนั้นเพียงแค่ 4 กิโลเนาะแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตจะเจอทางเข้าไปอบจ.บางลูกเสืออบต.บางลูกเสือนะคะ ห่างจากอบต.บางลูกเสือเพียงแค่ 4 กิโล และก็ใกล้วัดอรุณรังสีเพียงแค่ 4 กิโล แล้วถัดไปก็จะเป็นวัดมาลัยรัตนารามนะคะก็คือที่ดินตรงนี้เป็นชุมชนแต่ว่าเป็นชุมชนที่ห่างนะคะ ไม่แออัดเหมาะกับคนที่เบื่อแล้วกรุงเทพเบื่อแล้วโควิด เบื่อแล้วเคมี เบื่อแล้วความวุ่นวายก็คือที่ดินตรงนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะติ๊กมองว่าราคาก็ไม่แพงมาก มีไม่เยอะนะคะ มีแค่ 8 แปลงเนาะแปลงแรกจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 7 แปลงนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อติ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0847217673 นะคะ ด่วนเลยนะคะ